การเปรียบเทียบจำนวนเท่ากัน
การเปรียบเทียบจำนวนเท่ากัน ตัวอย่าง คุณหนูหนูสังเกตภาพทั้งสามภาพนะคะ ภาพแรกมีผลไม้จำนวนสามผล ภาพที่สองมีผลไม้จำนวนสองผล ภาพที่สามมีผลไม้จำนวนสามผล แสดงว่าภาพที่มีจำนวนเท่ากัน คือภาพแรกและภาพที่สามค่ะ
เมื่อคุณหนูเข้าใจแล้ว คลิกปุ่มเพื่อทำแบบฝึกทักษะกันเลยค่ะ
แบบฝึกทักษะ ชุดที่สาม เรื่อง การเปรียบเทียบจำนวนเท่ากัน คำชี้แจง จงใช้เมาส์ คลิกเลือกรูปภาพที่มีจำนวนเท่ากัน ตัวอย่างจากภาพทั้งสองข้อนี้ ภาพที่มีจำนวนเท่ากัน คือภาพในข้อกอ คุณหนูก็เอาเมาส์ไปคลิกที่ข้อกอ ผลที่ได้ก็คือ ตอบถูกต้องค่ะ ได้หนึ่งคะแนน ข้อใดที่มีจำนวนรูปภาพเท่ากัน
ตอบถูกค่ะ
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 ผลคะแนนแบบฝึกทักษะ